Think Trade Think DITP Podcast เปิดความรู้เปิดความคิดเพื่อก้าวสู่การค้าระดับโลก BCG Model ทำน้อยแต่ได้มาก โมเดลที่เป็นความหวังในการพาประเทศให้ก้าวข้ามกับดักรายได้ปานกลาง BCG Model คืออะไร แล้วทำไมผู้ประกอบการไทยต้องรู้จัก วันนี้ Think Trade Think DITP ขยายความคิดเพิ่มโอกาสทางการค้า พอดแคสต์ของกรมส่งเสริมการค้าระหว่างประเทศกระทรวงพาณิชย์ มีคำตอบมาฝากครับ สวัสดีครับคุณผู้ฟังทุกท่านทำไม BCG Model ถึงถูกหยิบยกขึ้นมาพูดถึงอย่างมากมายในช่วงเวลาหลายปีที่ผ่านมา นั่นเป็นเพราะว่าอัตราการเติบโตทางเศรษฐกิจที่ต่ำอย่างต่อเนื่องมาอย่างยาวนานทำให้ประเทศไทยติดอยู่ในกลุ่มประเทศที่มีรายได้ปานกลางมาเป็นเวลาถึง 36 ปีแล้วนะครับ และคาดว่าอาจจะต้องใช้เวลาอีกราว 20-30 ปี กว่าจะก้าวข้ามไปสู่สถานะรายได้สูง จึงเป็นความพยายามของภาครัฐที่จะต้องปรับเปลี่ยนรูปแบบการพัฒนาเศรษฐกิจและสังคม เพื่อนำพาให้ประเทศไทยไปสู่เป้าหมายได้เร็วยิ่งขึ้น และในจุดนี้เองแหละครับที่ BCG Model ได้เข้ามามีบทบาทสำคัญในการสร้างความสมดุลเพื่อให้เศรษฐกิจสามารถเติบโตควบคู่ไปกับสิ่งแวดล้อมได้อย่างยั่งยืน แล้วจะทำได้ยังไง ก็โดยการนำความรู้ด้านวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีมาต่อยอดฐานความเข้มแข็งของประเทศครับ ที่ประกอบไปด้วยความหลากหลายทางชีวภาพและวัฒนธรรม จากเดิมที่เป็นระบบเศรษฐกิจแบบพึ่งพาเกษตรกรรมที่ทำมากแต่ได้น้อย จึงกลายมาเป็นระบบเศรษฐกิจแบบพึ่งพาเทคโนโลยีและนวัตกรรมที่ทำน้อยแต่ได้มากนั่นเองครับ ที่ผ่านมานะครับกรมส่งเสริมการค้าระหว่างประเทศ ไม่เพียงแต่จะเห็นความสำคัญและนำ BCG Model มาใช้ในการยกระดับผู้ประกอบการ แต่ยังได้จัดทำคู่มือ BCG ฉบับผู้ประกอบการ เพื่อเผยแพร่ความรู้และเพิ่มศักยภาพให้กับทุกท่านด้วย และนี่คือหัวใจสำคัญของ BCG Model ที่เราต้องทำความรู้จักกันครับ B คือ Bioeconomy เศรษฐกิจชีวภาพ เป็นการนำทรัพยากรชีวภาพมาสร้างมูลค่าเพิ่มให้เกิดประโยชน์สูงสุด โดยใช้เทคโนโลยีเข้าช่วย C คือ Circular Economy เศรษฐกิจหมุนเวียน เป็นการใช้ทรัพยากรให้คุ้มค่ามากที่สุดตามแนวคิด Zero Waste และ G คือ Green Economy เศรษฐกิจสีเขียว เป็นการพัฒนาเศรษฐกิจที่ส่งเสริมให้ภาคการผลิตและภาคบริการเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมให้มากที่สุดครับ สำหรับผู้ประกอบการไม่ว่าจะเป็นขนาดกลาง ขนาดเล็ก หรือผู้ประกอบการขนาดย่อม หากนำ BCG โมเดลนี้ไปใช้ในการขับเคลื่อนธุรกิจ ไม่เพียงแต่จะช่วยลดความซับซ้อน ลดต้นทุนการผลิต สร้างความหลากหลาย และเพิ่มมูลค่าให้กับสินค้าและบริการ แต่ยังช่วยให้ผู้ประกอบการมีความได้เปรียบในการแข่งขันด้วยนะครับ ก่อให้เกิดการกระจายรายได้สู่ชุมชน และสุดท้ายก็จะส่งผลให้เศรษฐกิจโดยรวมของประเทศดีขึ้นด้วยครับ ฟังเพลินๆเติมความรู้เรื่องการค้าระหว่างประเทศ Think Trade Think DITP Podcast อย่าลืมติดตามตอนต่อไปด้วยนะครับ วันนี้สวัสดีครับ